โอ้ยังน่ารักเหมือนเดิมเลย
ขอบคุณนะคะยังรอเหมือนเดิมนะคะ
นะฮะ จ้า
เดี๋ยวก่อนคุณต้นคุณต้องพูดกับน้องเปาให้เข้าใจกัน
นี่
เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ กับคนบ้านเดียวกันคนสุพรรณบุรี
อ๋อเหรอ
คนสุพรรณบุรีบ้านอยู่ตรง
ร้านอยู่ตรงไหนตรงไหน
หอ
ตรงไหนคะ
นาฬิกา
โอ้นาฬิกาเลยเหรออยู่โซนไหนของหอนาฬิกาคะ
ครับ อยู่ด้านในหอนาฬิกาสิงอยู่
สิงอยู่
อยู่ตรงเข็มเลยเข็มมุ้ยเลย
แล้วก็ต้องเป็นหอนาฬิกาพี่สิง
ครับผม แย่นะวันนี้เราเวลา น้องเปาวลี
เป้าดีค่ะ
ไม่ได้มาคนเดียว
ใช่ค่ะ
เนี่ยหนึ่งในค่ายด้วยขอเชิญพี่แช่มหน่อยครับเชิญพี่แช่มด้วย
เย้
เชิญด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่
สวัสดีค่ะ
นี่
ะ
วันนี้สองคนนี้ก็เรียกว่ามาสร้างสีสันนะฮะแฟนคลับเยอะมาก
ใช่แล้ว ค่ะ
นะโดยเฉพาะสีกางเกงฮะ
วันนี้นี่โห
สีแดงกับสีเขียวมาสร้างสีสัน
สด สดมาเลยพี่แช่มนี่ก็เอาบทเพลงเพราะๆมาฝากกัน
ครับผม ครับ เดี๋ยวจะให้หลายคนเนี่ยติดตามนี่ฮะบางคนแบบอยากจะทราบเหลือเกินว่าเดี๋ยวพี่แช่มจะมีซิงเกิลใหม่ไหมจะมีผลงานอะไรเดี๋ยวฝากผ่านทางรายการได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม ตอนนี้พูดถึงในเรื่องของเพลงกรุณาฟังให้จบที่พูดถึงในยอดวิวกันก่อนนะครับก็อยากจะให้แฟนๆนะครับช่วยกันสร้างเขาเรียกว่าประวัติศาสตร์เพลงไทย
ครับผม ยอดวิวนี่ ครับ
นะตอนนี้ก็ใกล้จะ30 แล้ว
โอ้โห
มันจะทะลุ30 ล้านแล้วก็นะฮะช่วยกันเข้าไปคลิกนะฮะให้มันเกิดสร้างประวัติศาสตร์ให้เป็นเพลงไทยที่มียอดวิวที่เยอะที่สุด
30 ล้านวิว ครับผม
นะฮะนอกจากนั้นนะครับในวันช่วงนี้เมื่อกี้นะครับก็ได้ร้องเพลงอีกหนึ่งเพลงก็คือเธอก็เหงาฉันก็เหงานะครับอีกซิงเกิลหนึ่งที่กำลัง
ครับ
on air อยู่ตอนนี้ก็คือถ้าเขาไม่รักรักพี่ได้ไหมสำหรับคนที่ยังนี่ชิโกอกหักแน่นอนนะ ก็ช่วยกันติดตามด้วยสำหรับอัลบั้มชุดนี้ที่ตอนนี้มี3เพลงที่ on air อยู่นะครับส่วนอัลบั้มชุดใหม่นะที่กำลังเตรียมตัวอยู่นี้ก็นะก็รอติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ยังชื่นชอบหรือว่านะเรียกว่าอยากจะรู้ว่าต่อไปเนี่ยหลังจากกรุณาฟังให้จบเนี่ยหลังจากแรปแล้วเนี่ยจะมีดีอะไรมาโชว์อีกนะ
ครับ ครับ ก็เดี๋ยวติดตามกันละกันนะฮะส่วน Paowalee นี่จะมีอะไรใหม่ๆมาฝากแฟนๆไหมฮะ
รอติดตามครับผมครับผม
ตอนนี้ก็มีอัลบั้มกรุณาอยู่ในระยะของความคิดถึง
จ้ะ
นะคะแล้วก็มีตอนนี้กำลังถ่ายละครค่ะ
เห็นละคร
ใช่ค่ะเรื่องสายฟ้ากับสมหวังนะคะกับทางเอ็กแซ
เรื่องอะไรคะ
ใครเล่นใครเล่น
เล่นคู่กับพี่กับตันค่ะ
โอ้
on air หรือยังคะใครจะ on air เมื่อไหร่
ก็น่าจะได้ชมกันประมาณตุลาคมนี้ค่ะยังไงก็ติดตามกันด้วยนะคะ
ได้นะฮะเอาละฮะและนี่คืออีกหนึ่งสีสันนะฮะขอเสียงมือให้กับพี่แจ๊คจำรันและเปาวลี
ขอบคุณ
ขอบคุณครับโอ้โห
แฟนคลับเยอะมาก
น้องเปาน่ารัก นี่ผมไปแต่ละที่นี่เขาต้องมีพวงมาลัยมีเงินน้อยมานะ
เต็มเลยข้างหลังนี่เขาเก็บไปแล้ว
โอ้ยจับมือจับมือฮัลโหลสิกราสิลาระวังตกครับกระเป๋าครับโอ้ขอบคุณมาก
ก็ ใช่ก็เป็นศิลปินจากแกรมมี่โกลด์นะคะวันนี้
ขอบคุณแกมิโกด้วยนะ